ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะ วันนี้กบอยากกินลูกชิ้นทอดนะคะ คือฮอทดอกนะคะที่ทอดตามตลาดนัดนะคะ กบก็ไปหาตามตลาดนะคะ ก็ไม่มีนะกบได้ยี่ห้อแบบนี้มาเนาะ ก็คงคิดว่าคงจะแก้ขัดได้นะคะเพื่อนๆมันเป็นของฝรั่งนะคะ แต่ลูกชิ้นสีแดงๆที่เราเคยซื้อตามตลาดอ่ะ กบไปร้านเอเชียหลายครั้งก็ไม่เจอนะคะ แล้วก็ไปร้านไทยก็ไม่มี โอเคก็ถือว่านี่แก้ขัดก็พอเนาะ <laughs> แก้ขัดไปก่อนเนาะน้ำจิ้มกบก็จะทำน้ำจิ้มมะขามนะคะเพื่อนๆก็จะมีอะไรบ้างมาดูกันอันนี้ก็คือน้ำมะขามเปียกนะคะ กบได้ทำการแช่เอาไว้เนาะ กบก็จะใส่มะเขือเทศ1ลูก อันนี้ก็คือ กระเทียมดองนะคะเพื่อนๆกบได้ทำการสับสับสับแล้วก็มีน้ำด้วยเนาะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ หรือน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำเปล่า เกลือพริกป่นนะคะ โอเคเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆกบก็จะเอาน้ำตาลมะพร้าวลงไปเลยนะก็เปิดเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไป กบก็จะ ละลายน้ำตาลมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ กบละลายน้ำตาล เรียบร้อยแล้วนะคะ กบจะใส่อันนี้ลงไปเลยนะคะ มะเขือเทศ ใส่ลงไปเลย แล้วก็จะใส่ กระเทียมดองลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้กบก็จะเติมกบไม่มีสูตรนะ เหมือนที่กบเคยบอกเพื่อนๆหลายๆครั้งว่าส่วนมากกบก็จะกะเดานะคะเพื่อนๆ เติมน้ำมะขามเปียกลงไปเลย น้ำจิ้มของกบก็จะออกมาเป็นเปรี้ยวหวานนะคะ นี่กบก็จะต้มนะคะ ให้มะเขือเทศของกบ ก็ใช้เวลาในการแบบ ใช้เวลานานสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่ากบอยากให้มะเขือเทศของกบเนี่ยค่อนข้างที่จะสุกนะคะ ก็จะต้มไปเรื่อยๆ แล้วกบจะขอแตะๆชิมก่อนนะว่ารสชาติเขาเป็นยังไงเนาะ กบก็จะได้เพิ่มไปเลย เดี๋ยวแป๊บนึง หวานพอดีแล้วแต่เปรี้ยวกบต้องการความเปรี้ยวแปลว่ามะขามของกบไม่เปรี้ยวเนาะ เติมลงไปค่ะ หวานเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆอันนี้สำหรับกบ ส่วนเผ็ดเรามาเติมตอนหลังได้ แล้วก็จะใส่เกลือ ลงไป หวานเปรี้ยวเค็มนิดๆ โอเคกบก็จะ ต้มไปนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆไปมี3สิ่งนี้เพิ่มขึ้นมานะคะก็มีผักชีนะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะสำหรับให้น้ำจิ้มของเราเหนียวเนาะกบก็จะโรยถั่วบดของกบนะคะอันนี้คือถั่วบดลงไปในน้ำจิ้มด้วยนะ โอเค มาดูกันค่ะตอนนี้น้ำจิ้มของเราก็ เดือดนะคะ เพราะว่ากบอยากให้มะเขือเทศของกบ เขาแบบ เละๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ กบชอบใส่มะเขือเทศนะคะบางเจ้าเขาก็ไม่ใส่นะ อย่างน้ำจิ้มมะขามเนี่ยบางเจ้าเขาไม่ใส่แต่กบชอบเพราะว่ากบชอบ แบบ ไม่รู้สิแล้วแต่ความชอบเนาะโอเคค่ะเพื่อนๆกบก็พอแล้วนะคะรสชาติเนาะ กบก็จะใส่ แป้งข้าวโพดนะคะเพื่อนๆเพื่อความเหนียวนะคะของน้ำจิ้ม ดูก่อนนะคะ ว่าเขา ค่อยๆใส่ ไม่อยากให้เขาเหนียวเกินไปนะคะ แต่ก็อยากให้มีความเหนียวแต่ไม่แบบกบเติมลงไปอีกนะคะเพื่อนๆกบใส่ลงไปหมดเลยแล้วกันเนาะ แป้งข้าวโพดที่กบผสมเนี่ยมี1ช้อนชานะคะกับน้ำเนาะ โอเคเลยค่ะเพื่อนๆเราก็จะเช็คกบก็จะเช็คดู เอาแค่นี้พอนะคะ กบจะใส่พริกลงไปนะคะพริกป่นลงไปอันนี้แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเนาะ แต่กบใส่ไม่เยอะหรอกค่ะ เพราะว่ากบกลัวเผ็ด พอละ แล้วก็ใส่ผักชีลงไปเลย กลืนน้ำลายใช่ไหม นี่ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆน้ำจิ้มโอเคค่ะเรามาทอดกันดีกว่านะคะ อาหารการกินอ่ะบ้านเราอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบพวกแบบสตรีทฟู้ดนะคะเนาะคือไปตรงไหนอ่ะ อาหารแบบคือไม่อดตายน่ะ ออกมาก็เซเว่นละ ข้างหน้าก็เซเว่นก็จะมีพวก ชายสี่หมี่เกี๊ยวอะไรเงี้ย นี่เพื่อนๆจ๋าน่ากินมากดูดิ กบจะเอาแบบกรอบๆนิดๆนะ ดูดูดูเพื่อนๆจ๋าเป็นดอกไม้เลย กบจะหยิบขึ้นมาให้เพื่อนๆชม เห็นไหม น่ากินมากเดี๋ยวทอดก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วค่ะเพื่อนๆกบว่าพอแล้วตักขึ้นมาเลย ดูดิไอเนี่ยกบเอาไปทอด ไข่มุก ตะแกรงเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่อนข้างที่มันก็เป็นมีสีดำๆนิดๆมาจากไอ้ไข่มุกนะคะเพื่อนๆน่ากินไหมคะ อุ้ยน่ากินมากกบบอกเลย แก้ขัดได้ค่ะเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวกบจะให้สะเด็ดน้ำมันนะคะแล้วก็ไปจัดใส่จานเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆลูกชิ้นทอดของกบนะอันนี้ก็คือน้ำจิ้มนะคะเดี๋ยวกบก็จะโรยด้วยถั่วเนาะ ค่ะกบก็จะโรยด้วยถั่วนะคะนี่ น้ำจิ้มของกบ น่ากินมากค่ะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆลูกชิ้นทอดของกบนะคะพร้อมกับน้ำจิ้มมะขามนะคะน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะฮอทดอกเหมือนบ้านเราก็ใช้ฮอทดอกของเขานี่แหละเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปค่ะกบไปแล้วนะรักเพื่อนๆทุกคนค่ะบ๊ายบาย